สวัสดีครับพี่น้องที่รักพบกับผมประพลว่องวัฒนพันธ์ในรายการพูดจาภาษาพระคำที่จะนำสาระดีๆและประโยชน์ในด้านฝ่ายวิญญาณมาสู่ทุกท่าน หากคลิปนี้เป็นประโยชน์และเป็นพระพรกับท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ วันนี้อยากจะพาพี่น้องมาเรียนรู้ในเรื่องของความกระวนกระวาย แน่นอนครับ หลายคนอาจจะปฏิเสธในเรื่องนี้ไม่ได้ เพราะความกระวนกระวายมันเข้ามารุกรานชีวิตของเราในแต่ละวัน เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะเข้ามา หรือตอนไหนมันจะเข้ามา เพราะความกระวนกระวายเกิดขึ้นได้กับเราในทุกๆวันทุกเวลา แต่อย่างไรก็ตามนะครับ วันนี้ผมอยากจะนำพาพี่น้องมาเรียนรู้ในเรื่องของการจัดการความกระวนกระวายที่เข้ามาในชีวิตของเรา ความกระวนกระวายคือการสูญเสียความมั่นใจในการดำเนินชีวิต เพราะมีบางเรื่องที่เข้ามาแทรกทำให้เราเกิดความวิตกกังวล เกิดความกลัว แต่พระคัมภีร์ได้พูดถึงเรื่องนี้ในเรื่องของความกระวนกระวาย พระคัมภีร์สอนเรานะครับ ในมัทธิวบทที่ หก ข้อที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไปจนถึงข้อที่ สามสิบสี่ แต่ผมขออนุญาตที่จะอ่านให้พี่น้องฟังในข้อ สามสิบสี่ นะครับ เหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้คงมีการกระวนกระวายสำหรับพรุ่งนี้เอง แต่ละวันก็มีทุกข์พออยู่แล้ว พี่น้องครับความกระวนกระวายทำให้เราเป็นทุกข์ ความกระวนกระวายทำให้เราเครียด ความกระวนกระวายนำโรคภัยไข้เจ็บมาสู่ชีวิตของเรา วันนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับ ในพระธรรมตอนนี้พระเจ้าทรงห่วงใยเรา พระเจ้าสอนเราตั้งแต่ข้อที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไปนะครับ สอนให้เราที่จะไม่กระวนกระวายถึงการกินการดื่ม หรือเครื่องนุ่งห่มต่างๆที่เรามีอยู่ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นความกระวนกระวายที่คนชาวโลกเขาก็ต่างกระวนกระวาย แต่พระเจ้าสอนให้เราเรียนรู้ที่จะมั่นใจในการช่วยเหลือที่มาจากพระองค์ วางใจในการจัดเตรียมของพระเจ้าที่มีสำหรับเราในแต่ละวัน ดังนั้นเราจะละความกระวนกระวายได้ เราจะต้องมั่นใจในพระสัญญาของพระเจ้าที่ทรงมีกับเรา วางใจในการจัดเตรียมที่พระองค์ทรงจัดเตรียมอนาคตที่ดี สิ่งดีๆให้กับเรา วันนี้เราอาจจะเผชิญกับอุปสรรค แต่เราไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าเรามั่นใจในพระเจ้า มั่นใจในพระสัญญาของพระองค์ เราจะผ่านได้ ถ้าเราเกิดความกลัวเข้ามาในจิตใจที่ไม่หยุด เราสามารถอธิษฐานและมอบความไว้วางใจให้กับพระเจ้าได้ แล้วพระองค์จะจัดเตรียมสิ่งที่ดีสำหรับ ท่านในวันนี้ ดังนั้นขอพระเจ้าช่วยที่เราจะสามารถเรียนรู้ที่จะละความกระวนกระวายในแต่ละวัน เพราะวันนี้มันก็มีทุกข์พออยู่แล้ว พรุ่งนี้ มันก็จะเป็นความทุกข์ที่เข้ามา แต่หากเราปฏิเสธความทุกข์ความกระวนกระวาย เราก็จะสามารถมีความสุขได้ในท่ามกลางการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน ดังนั้น พระวจนะคำของพระเจ้าได้สอนเราให้เราละความกระวนกระวาย ให้เราวางใจ ให้เรามั่นใจในพระองค์ ขอพระเจ้า อวยพรชีวิตของท่านที่เราจะมั่นใจวางใจ ในพระเจ้าของเราด้วยกัน ให้เราอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ในเวลานี้ ขอพระองค์ได้ทรงโปรดช่วยเรา ในความกังวลกระวาย ในอุปสรรคปัญหาที่เราเผชิญอยู่ ขอพระเจ้าทรงเมตตาช่วยเหลือและยกออกไป จากความคิดจากหัวใจของ ของข้าพเจ้า ขอพระองค์ได้ทรงโปรดช่วยให้สันติสุขเข้ามาแทนความทุกข์ความเครียดความวิตกกังวลความกังวลกระวายจึงอธิษฐานในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับที่เราจะมีชัยชนะร่วมกันขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
Don't know. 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 Don't know.